สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ลงเครื่องชูเสื้อทันทีเทปเตอร์ชูเสื้อเบอร์ใหม่นะครับล่าแชมป์ประวัติศาสตร์เทปเตอร์นะครับวีรเทพป้อมพันธ์หนึ่งในขุนพลกำลังสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในยุคของมาซาทาดะอิจิอิเดินทางถึงประเทศไทยหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียนะครับเมื่อลงเครื่องปุ๊บเทปเตอร์ก็ได้มีการชูเสื้อของต้นสังกัดใหม่ทูแบงคอกยูไนเต็ดในทันทีพร้อมกับชูเบอร์หมายเลขเสื้อเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นเบอร์ใหม่ที่จะสวมใส่เพื่อล่าแชมป์อีกครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงเลกที่สองนะครับ วินาทีนิโคลัสมิเกลสันเผยผ่านสื่อเอเชียถึงผลงานทีมชาติไทย ทีมชาติไทยทำได้ดีกว่านี้อีก ยกอิชิอิสร้างพลังและความดุดันนิโคลัสมิเกลสันยอมรับนะครับว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้หลังจากที่ต้องหยุดเส้นทางของเอเชียนคัพ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทยนะครับพ่ายต่ออุซเบกิสถานไป หนึ่งสอง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของเอเชียนคัพและต้องหยุดเส้นทางเอเชียเอาไว้ที่รอบนี้ แต่การต้องต่อสู้กับทีมชาติไทยในการดวลกับทีมท็อป แปด ของทวีปเอเชียมีรูปเกมที่ไม่เป็นรองเลยนะครับสู้ได้สูสีช่วงมาครึ่งโค้ชก็บอกให้เราทุกคนว่าอย่าไปกลัวลุยอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้แล้วเราก็ลงสนามในครึ่งหลังมาด้วยพลังและความดุดัน เดี๋ยวสำหรับศึกเอเชียนคัพครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีของเราการผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้ด้วยการไม่เสียประตู และเราก็ต้องเจอกับทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในรอบน็อกเอาท์เราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของมาซาทาดะอิจิอิหัวหน้าโค้ชญี่ปุ่นมีคิวนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยเจองานใหญ่นะครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ทีมแกร่งทัพเอเชีย อันดับ ที่ ยี่สิบสาม ของโลก ในนัดเยือนเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมและนัดที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ จีนผวาหนักเลยนะเห็นฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย อิชิอิดวลท็อป แปด ของทวีปเอเชียสื่อใหญ่ๆของจีนนะครับอย่าง China How Daily ก็ได้ออกอาการผวาหนักนะครับซึ่งเป็นสื่อใหญ่ๆของจีนถึงการเปลี่ยนแปลงของทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้หัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซาทาดะอิจิอิโดยในเนื้อหาเนื้อข่าวนะครับบอกว่าทีมชาติไทยภายใต้หัวหน้าโค้ชคนใหม่ชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิจิอิเข้ามาทำงานในช่วงของการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยไปได้อย่างดีอย่างผิดหูผิดตาเลยคนละทีมที่เราเจอ สื่อจีนระบุด้วยนะครับว่าแม้ว่าทีมชาติไทยจะพ่ายแพ้ต่อทีมชาติจีนในศึกฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย หนึ่งสอง เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตอนนั้นเป็นอเล็กซานโด มาโน โพกิ้งหัวหน้าโค้ชชาวบราซิลคุมทัพ ก่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นมาซาทาดะอิจิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นซึ่งนั่นทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อโดยทีมชาติไทยเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานมีความแน่นอนมากขึ้นสำหรับทางด้านการเติบโตของทีมซึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือการเลือกแท็กติกของทีมส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะอิจิแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วส่วนหนึ่งน่าจะอาจเป็นเพราะว่าอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยในอดีตไปปลูกฝังอุดมคติของฟุตบอลญี่ปุ่นมาสู่ประเทศไทยกับเหล่านักเตะทีมชาติไทยที่ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยในยุคนั้นโดยสื่อจีนมองว่าทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิในยุคปัจจุบันกำลังสร้างความยากลำบากให้กับทีมชาติจีนในศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียหลังจากนี้นะฮะที่จะพบกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอากิระนิโชโนะนะฮะนี่มันคือฝีมือของมาซาทาดะอิชิอิคนเดียวนะครับ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะครับรีซอร์ comeback เปิดตัวล่าตะข่ายในเลกที่สอง ยังไม่ได้แขวนสตั๊ดนะจ๊ะ สร้างความฮือฮาของวงการฟุตบอลไทยจริงๆครับเมื่อรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยเตรียมเปิดตัวกับทีมใหม่ comeback ลงล่าตะข่ายเลกที่สอง โดยก่อนหน้านี้รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับตำนานทีมชาติไทยในวัยสามสิบแปดปีได้ประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสร้างความฮือฮากลับมาสวมสตั๊ดลงล่าตะข่ายอีกครั้งโดยงานนี้มีรายงานมาว่าสโมสรร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดนะครับ ทีมในศึก ซิมิโปรีกได้บรรลุข้อตกลงคว้ารีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้มาดามพราวนะครับเกษตรสุขสุขหงทองท่านประธานสโมสรก็ได้โพสต์ภาพปริศนาเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนบอลอีกครั้งด้วยนะฮะโอ้โห ก็กลับมาคิดถึงนะฮะ เอาแล้วไงทีมชาติไทยโผล่คอมเมนต์ตอบรับนิโคลัสมิเกลสันสู่ไทยลีกทำเอาแฟนๆไทยลีกต้องตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อโจนาธานเข็มดีปากกหลังทีมชาติไทยไปโผล่คอมเมนต์ต้อนรับนิโคลัสมิเกลสันสู่ไทยลีกก่อนที่เจ้าตัวจะตอบกลับมาด้วย ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวอย่างหนักว่าทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก ได้เดินทางไปที่เดนมาร์กเพื่อพูดคุยกับสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ถึงโอกาสในการคว้าตัวนิโคลัสมิเกลสันวิงแบ็กพลังม้าเข้าสู่ไทยลีกนะครับ และล่าสุดทำเอาฮือฮาแฟนบอลไทยเมื่อโจนาธานเข็มดีปากกำลังทีมชาติไทยของราชบุรี เอฟ ซี เข้าไปแสดงความคิดเห็นระบุว่า Welcome to ราชบุรี Official ก่อนที่นิโคลัสมิเกลสันจะเข้าไปตอบกลับว่า Trust the process เชื่อถือกระบวนการตามว่าแฟนบอลไทยต้องลุ้นกันเลยทีเดียวว่าอนาคตหลังจากนี้นิโคลัสมิเกลสันจะเป็นอย่างไร ซึ่งแฟนบอลก็แอนตี้นะครับยาสีบ้าไทยลีกครับมันบอดีต้องไปฝึกปรือฝีมือที่ยุโรปนะครับ ปิดท้ายกันที่ด่วนเอเชียเลือกทีมชาติไทยนะครับติดแข้งยอดเยี่ยมรอบ สิบหก ทีมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับได้เลือกสุภโชคสารชาติแนวรุกจากเจลีกญี่ปุ่นติดทีมยอดเยี่ยมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยสุภโชคสารชาติกดประตูสุดสวยกระหึ่มเอเชียให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราของมาซาทาดะอิชิอิในเกมพบกับอุซเบกิสถานนะครับยอดทีมแข่งเอเชียกลางท็อปแปดของทวีป ก็แน่นอนนะครับเล่นดีด้วยในเกมนั้น passion มาเต็มนะฮะ มุมนี้ในเวทีไม่เห็นช็อตสุภโชคปั่นโค้งๆสะเทือนเอเชียวินาทีขึ้นจอยักษ์สนามบอลโลกครั้งแรก มุมกล้องจากขอบสนามฟุตบอลโลกอัลจานาลสเตเดียมวินาทีที่สุภโชคสารชาติแนวรุกจากเจลีกญี่ปุ่นนะครับกดประตูอย่างสุดสวยปั่นโค้งๆตุงตะข่ายใส่อุซเบกิสถานท็อปแปดทวีปเอเชียทำเอาแฟนบอลอุซเบกิสถานเงียบกริบกันทั้งสนามนะครับก่อนที่ภาพของสุภโชคจะโผล่ขึ้นจอยักษ์สนามฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรก ยอดเยี่ยมจริงๆครับยิงสวยมาก passion มาเต็มนะครับแหกปากตะโกนร้องใส่กล้องเพิ่งเคยเห็นเจ้าเช็ค แหกปากดีใจขนาดนี้แสดงว่าสุดๆจริงๆนี่คือสุดข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ